สวัสดีค่ะ กลับมาเล่าเรื่อง BeWithYou กันต่อนะคะ ความเดิมจากตอนที่แล้วที่ซื่อชีโทรหาชีเนียนให้กลับบ้าน แล้วจี้เหยียนซินแย่งโทรศัพท์ไปคุยค่ะ มาพูดถึงลู่ชิงอู่กันนิดนึงนะคะ ลู่ชิงอู่คือนักเขียนการ์ตูนชื่อดัง ตอนนี้เธอกำลังมองหาเด็กรุ่นใหม่เข้ามาช่วยงานค่ะ เพราะเบื้องหลังความสำเร็จที่แท้จริงของเธอก็คือเด็กพวกนี้เองค่ะ ไม่ใช่ตัวเธอจริงๆ วันนี้ลู่ชิงอู่นะคะ มีงาน meeting พบปะแฟนๆที่ผ่านการคัดกรองมาแล้ว ไม่อย่างนั้นเธอจะเจอกับพวกที่ไม่ชอบผลงานของเธอค่ะ และงานที่ซือฉีได้บัตรมานะคะ ก็คืองานนี้นี่แหละค่ะ แล้วจี้เหยียนซินรับสายแทนบอกว่าชีเหนียนไม่ว่าง เขาให้ชีเหนียนไปทำอะไรรู้ไหมคะ ไปงานตัดป้ายร้านหนังสือกับเขา ซึ่งก็เป็นที่ที่เดียวกันค่ะ แต่ว่าคนละส่วนงาน จี้เหยียนซินให้ชีเหนียนใส่ชุดแมสคอตถือป้าย ในงานนะคะ จี้เหยียนซินเริ่มรู้สึกง่วงมากค่ะ แทบจะทรงตัวไม่อยู่ ชีเหนียนที่สังเกตเห็นก็เข้ามาช่วยพาเขาออกจากงานไป เป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะเมื่อคืนค่ะ ช่วงที่ชีเหนียนรับโทรศัพท์จากซือฉีทำขวดยาสลับกัน แล้วจี้เหยียนซินก็หยิบกินผิดไปค่ะ ทำให้ตอนนี้ฤทธิ์ยานอนหลับออกอาการค่ะ ชีเหนียนพาจี้เหยียนซินเป็นหลบบนดาดฟ้า เธอให้จี้เหยียนซินนะคะ นอนพักบนตักฟังเธอคุย เพื่อที่จี้เหยียนซินจะได้ไม่หลับไป ชีเหนียนใช้มุกว่าตัวเองนอกใจเขาค่ะ ทำให้เขาลืมตามองเธอได้หนึ่งกลุ่ม แล้วเธอก็เล่าเรื่องตัวเองให้เขาฟัง ทั้งเรื่องครอบครัวและเรื่องงานเขียนการ์ตูนที่เธอรัก เธอยังไม่ได้บอกจี้เหยียนซินนะคะว่าเธอเป็นนักเขียนการ์ตูน นามปากกาแรกของชีเหนียนก็คือชีเย่ชิงอู่ค่ะ อีกมุมหนึ่งของห้างนะคะ ที่งาน meeting ของลู่ซิงอู่ ซือฉีจำเป็นต้องซื้อหนังสือของเธอเพื่อให้ได้เข้าไป meeting พบปะพูดคุยค่ะ ในงานนี้ซือฉีได้ยินแนวคิดที่ลู่ซิงอู่พูดถึงความรักในการเขียนการ์ตูนก็ยังพอถือว่าใช้ได้ แต่พอลู่ซิงอู่พูดถึงงานชิ้นแรกที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอ ชื่อว่าเรื่องเหนือเมฆานะคะ ที่ตอนนั้นใช้นามปากกาว่า ชีเย่ชิงอู่ ทำให้ซือฉีรู้เลยว่านางเฟคค่ะ เพราะมันไม่ใช่งานของเธอ จนได้จังหวะช่วงถามตอบ ซือฉีได้ถามลู่ซิงอู่ว่าผลงานเหนือเมฆาเป็นของเธอจริงหรือเปล่า ทำให้ลู่ซิงอู่ตกใจนะคะ ไม่คิดว่าจะมีคนขุดเรื่องนี้มาถามอีก ซือฉีถูกแฟนคลับคนอื่นรุมด่าค่ะ กลายเป็นความโกลาหลในงานไป ซือฉีไม่สนใจนะคะ ก็ยังถามต่อไปว่าทำไมถึงใช้นามปากกาใหม่ และผลงานเรื่องเก่าก็ยังไม่จบ ทำไมถึงไม่ทำต่อ ส่วนทางด้านชีเนียนค่ะ ได้รับโทรศัพท์จากบก.ให้ดูคลิปที่งาน meeting อันนี้ แต่ด้วยความที่บนดาดฟ้าไม่มีคลื่นนะคะ ก็เลยเปิดดูไม่ได้ ซือฉีรีบหนีค่ะ เมื่อกาดในงานมาไล่ตามจับเขา ซือฉีโทรหาชีเนียนถึงได้รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ที่เดียวกัน ซือฉีรีบไปตามหาชีเนียน ส่วนชีเนียนเมื่อไม่มีสัญญาณก็คิดจะลงไปหาซือฉีค่ะ แต่ก็ห่วงที่จี้เหยียนซินนอนอยู่ข้างบนคนเดียว ชีเนียนก็เลยล็อกประตูทางเข้าไว้และติดป้ายว่าซ่อมอยู่ค่ะ ก่อนที่จะลงไปหาซือฉี จังหวะนั้นเองนะคะ จี้เหยียนซินก็ตื่นมาอย่างงงๆ เขาก็เหลือบมองไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งค่ะ คล้ายน้องชายของเขาอยู่ด้านนอก แต่เขาออกไปไม่ได้ค่ะ ผู้ชายคนนั้นก็คือซือฉีที่วิ่งขึ้นมาตามหาชีเหนียน ส่วนทางชีเหนียนนะคะที่ออกมาหาซือฉีก็บังเอิญมาเจอกับลู่ซิงอู่ค่ะที่เรียกคนออกมาตามล่าหาตัวซือฉีไปทั้งห้าง ทั้งชีเหนียนและลู่ซิงอู่นะคะจริงๆเคยทำงานร่วมกันมาค่ะ โดยใช้นามปากกาว่าชีเย่ชิงอู่โดยชื่อมาจากชื่อของชีเหนียนแล้วก็ลู่ซิงอู่นั่นเองค่ะตอนเริ่มแรกก็ไปได้ดีนะคะแต่ต่อมาลู่ซิงอู่แอบเอาผลงานที่ชีเหนียนทำไปส่งเข้าประกวดค่ะซึ่งก็ได้รางวัลชนะเลิศด้วยแต่ไปบอกต่อหน้าสื่อว่าเป็นผลงานของตัวเองทำให้ชีเหนียนเกลียดลู่ซิงอู่นับแต่นั้นมา ในจังหวะนั้นเองนะคะซือฉีส่งข้อความมาหาชีเหนียนค่ะบังเอิญว่าเสียงมันดังลอดออกมาทำให้ลู่ซิงอู่ได้ยินเข้า ลู่ซิงอู่ก็ยิ่งโกรธสิคะคิดว่าชีเหนียนเป็นคนพาคนมาป่วนในงานและก็ให้ชีเหนียนดูคลิปเรื่องที่เกิดขึ้น ชีเหนียนถึงได้รู้ว่าซือฉีนะคะไปทำเรื่องอะไรไว้แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับเธอนี่ ลู่ซิงอู่นะคะอยากจะให้คนมาจับชีเหนียนอีกแต่จี้เหยียนซินออกหน้ามาดึงชีเหนียนไว้ค่ะ ลู่ซิงอู่เป็นคนที่แพ้คนหล่อจะด่าก็ด่าไม่ออกจำต้องปล่อยให้เดินจากไปค่ะ ชีเหนียนเห็นจี้เหยียนซินดูไม่ค่อยดีค่ะก็เป็นห่วงแต่ว่าจี้เหยียนซินให้เธอกลับบ้านไปก่อน ทางลู่ชิงอู่นะคะเห็นคลิปที่โดนว่ากลางงานก็ยิ่งโมโหค่ะผู้ช่วยคนหนึ่งของเธอนะคะเอาผลงานของเพยซือฉีมาให้เพราะซือฉีเคยส่งประวัติและผลงานมาสมัครแต่ไม่ผ่านแต่พอลู่ซิงอู่เห็นงานเท่านั้นแหละค่ะมันสุดยอดมากน่าจะได้ตัวมาทำงานจริงๆ ทางด้านซือฉีที่หนีออกมาได้นะคะโทรหาชีเนียนโวยวายที่เธอไม่มาหาเขาแถมยังยอมเลือกอยู่กับเจ้านายไม่กลับบ้านอีก ซือฉีได้รับแจ้งจากบริษัทสำนักพิมพ์การ์ตูนค่ะว่าเขาได้รับเลือกเข้าทำงานซือฉีก็รีบตามทะเบียนบ้านกับจี้ชิวเลยค่ะก่อนที่จะโดนพี่ชายตัวเองตามตัวจนเจอ พี่ชายของซือฉีก็คือจี้เหยียนซินนั่นเองค่ะ ทั้งคู่มานั่งคุยกันที่ร้านกาแฟจี้เหยียนซินไม่อยากให้ซือฉีทำงานด้านการ์ตูนค่ะถึงมันจะเป็นความฝันของซือฉีก็ตามซือฉีบอกว่าเขาถูกเรียกไปสัมภาษณ์แล้วจี้เหยียนซินให้ซือฉีไปลองทำดูค่ะแต่ถ้าสัมภาษณ์แล้วไม่สำเร็จต้องกลับไปทำงานที่บริษัทของเขาซือฉีรับปากอย่างโมโหจี้เหยียนซินเองนะคะความเครียดก็กำเริบขึ้นอีกแล้วค่ะ จี้เหยียนซินกลับมาที่บ้านเห็นชีเนียนนอนหลับอยู่ที่โซฟาเขาเลยอุ้มเธอไปนอนที่ห้องรับแขก ก่อนหน้านี้นะคะชีเนียนนั่งเช็คยานอนหลับที่จี้เหยียนซินกินค่ะพบว่ามันมีผลข้างเคียงคือการนอนละเมอ คืนนี้จี้เหยียนซินไม่ได้กินยาทำให้เขารู้ตัวว่าเขาต้องนอนละเมอเดินออกไปข้างนอกแน่เพื่อเป็นการเช็คเขาเลยล็อกห้องตัวเองเอาไว้ค่ะ กลางดึกคืนนั้นชีเหนียนตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่อบอุ่นเพราะอยู่ในอ้อมกอดของใครคนหนึ่งจี้เหยียนซินมานอนกอดเธอเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ค่ะนี่เป็นอาการละเมออย่างหนึ่งนะคะเช้าวันรุ่งขึ้นเธอเองก็แทบจะลืมตาไม่ขึ้นแล้ว ชีเหนียนมาปรึกษากับเพื่อนๆค่ะใจหนึ่งก็ไม่อยากให้จี้เหยียนซินละเมอแต่อีกใจหนึ่งก็อยากให้ละเมอเพราะว่าตอนละเมอนะคะสายตาของเขาที่มองมาที่เธอมันดูอบอุ่นมากเธออยากจะให้เขากอดหอมสวีทแค่ไหนเขาก็ยอมทำให้เธอได้ข้อมูลไปเขียนการ์ตูนเยอะเลยค่ะ ซื่อเผยมารับการสัมภาษณ์งานค่ะ ปรากฏว่า ซี อี โอ ที่เข้ามาสัมภาษณ์เขาก็คือลู่ซิงอู่ เธอขอให้ซื่อเผยขอโทษเธอซะ แล้วเธอจะยอมรับเขาเข้าทำงาน แต่ซื่อเผยหยิ่งในศักดิ์ศรีเกินค่ะ ด่าไปฉาดหนึ่งด้วยซ้ำก่อนที่จะออกมา ซื่อเผยก็เลยพลาดงานคราวนี้ทำให้เขาต้องคิดหนีค่ะ ไม่งั้นต้องโดนจับกลับบ้านแน่ แต่ระหว่างที่คิดจะหนีจี้เหยียนซินก็เหมือนมียานวิเศษนะคะ ปรากฏตัวออกมาพอดี เขาบอกว่าเขารู้อยู่แล้วค่ะ เพราะเอกสารนั่นเหมือนเป็นของปลอม ซือฉีทำยังไงได้คะ ได้แต่คอตกค่ะ เดินขึ้นรถของจี้เหยียนซินไป แต่ในจังหวะนั้นค่ะ อีกมุมหนึ่งที่บริษัทของลู่ซิงอู่ พบว่ายอดอ่านการ์ตูนของเธอโดนแย่งตำแหน่งไปแล้ว การ์ตูนที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในชั่วข้ามคืนก็คือการ์ตูนของชีเนียน ที่กำลังเฮลั่นกับความสำเร็จครั้งนี้ ชีเนียนขอตัวไปโทรศัพท์หาผู้ช่วยของเธอให้มาเซ็นสัญญาร่วมกัน ชีเนียนโทรหาซื่อฉีค่ะ สิ่งที่ชีเนียนบอกกับเขาทำให้ซื่อฉีดีใจมาก แต่จี้เหยียนซินนะคะยังจับเขายัดเข้าไปในรถ เขาขอคุยกับปลายทางเอง แต่สัญญาณโทรศัพท์ค่ะกลับเลวร้ายทำให้เสียงไม่ชัด จี้เหยียนซินเห็นชื่อคนโทรมาว่า คนที่ชอบ แปลว่าซื่อฉีชอบคนคนนี้ค่ะ ซื่อฉีหนีออกมาได้ค่ะ รีบไปที่บริษัท บกรอเขาเซ็นสัญญาอยู่ที่นั่น ชีเนียนให้เครดิตเขาด้วยในการทำงานไม่ใช่แค่ผู้ช่วยธรรมดาค่ะ ยิ่งทำให้ซื่อฉีนะคะ ประทับใจในตัวชีเนียนเข้าไปอีก แต่ตอนนี้ชีเนียนไม่อยู่บริษัทสิคะ ชีเนียนรีบกลับไปหาพระเอกในการ์ตูนของเธออีกแล้ว เรื่องนี้บกก็บอกความจริงกับซื่อฉีค่ะว่า ที่ผ่านมามันไม่ใช่เรื่องของเพื่อนชีเนียน มันคือเรื่องของชีเนียนเอง ชีเนียนมาที่บ้านของจี้เหยียนซินค่ะ นั่งๆอยู่ก็ได้ยินเสียงของหล่น กลายเป็นว่าจี้เหยียนซินนอนตกเตียง ชีเนียนพยุงเขาขึ้นไปบนเตียงค่ะ แต่จี้เหยียนซินกลับโน้มหน้าของเธอเข้ามาหาแล้วก็จูบเธอ ชีเนียนตกใจพลาออกมา จี้เหยียนซินก็สะดุ้งตื่น ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นกัน ชีเนียนนะคะรีบวิ่งออกมาเพราะไม่รู้จะสู้หน้ายังไง ซื่อฉีก็โทรหาชีเนียนพอดีค่ะ บอกว่าเขารออยู่หน้าบ้านเจ้านายของเธอ เมื่อชีเนียนออกมานะคะ ก็เจอซื่อฉีรออยู่แล้ว ภาพที่ชีเนียนกับซื่อฉีสนิทสนมกันแล้วก็นั่งรถจากไป ทำให้จี้เหยียนซินที่มองอยู่นะคะ รู้สึกเจ็บๆอย่างบอกไม่ถูก เจ็บที่ใจค่ะ ซื่อฉีพาชีเนียนนะคะ มานั่งรถเล่น ทั้งคู่นะคะ เจอเหตุที่ทำให้ต้องเข็นรถกลับบ้านกันค่ะ แต่พวกเขาก็สนุกและมีความสุขมากสำหรับคืนนี้ ชีเนียนและซื่อฉีนะคะ เข็นรถกลับบ้านไม่ทันสังเกตว่ามีใครคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถจับตามองดูพวกเขาอยู่ค่ะ เป็นจี้เหยียนซินค่ะ ตามมาเห็นเขาสองคนนะคะ เดินเข้าบ้านไปด้วยกัน จี้เหยียนซินไม่เหลือสภาพคนเย็นชาเลยค่ะ ยิงยามแถวนั้นบอกว่าสองคนนี้เป็นคู่รักแล้วก็อยู่ด้วยกัน จี้เหยียนซินก็รีบหาวิธีเลยค่ะ ที่จะให้ชีเหนียนกลับไปบ้านของเขาเดี๋ยวนี้ ชีเนียนได้รับโทรศัพท์จากจี้เหยียนซินให้รีบทำเวลากลับไปบ้านเขาให้ทัน โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าบนถนนเส้นเดียวกันนั้น รถที่ขับตามกันนั้นก็คือรถของจี้เหยียนซิน จี้เหยียนซินมาถึงบ้านก่อนนะคะ ก็รีบฟอร์มเลยค่ะว่ามันนั่งรออยู่แล้ว จนชีเนียนกระหึกกระหอบเข้ามาค่ะ จี้เหยียนซินขอโทษที่เขาจูบชีเนียน ชีเนียนไม่ถือโกรธนะคะ จะโกรธได้ยังไงคะ ต้องถือว่าตัวเองได้กำไรด้วยซ้ำ จี้เหยียนซินหลอกถามที่ชีเนียนหายไปทั้งคืน เขาโทรหาเท่าไหร่ก็ไม่รับ ชีเนียนก็เลยเล่าเรื่องที่เธอนั่งรถเล่นไปกับซือฉีค่ะ แล้วซือฉีก็เป็นแค่เพื่อนร่วมบ้านของเธอเท่านั้น ฟังอย่างนี้แล้วจี้เหยียนซินก็สบายใจขึ้นนะคะ แต่เขาก็ยังไม่หยุดถามเรื่องของเมื่อคืนค่ะ จนชีเนียนอดจะสงสัยไม่ได้ เช้าวันรุ่งขึ้นชีเนียนได้รับกระดาษโน้ตจากจี้เหยียนซินบอกให้เธอไปรอหน้าบ้าน ที่หน้าบ้านจี้เหยียนซินจูงจักรยานไฟฟ้ามา เปล่าค่ะ เขาไม่ได้ขี่ให้เธอซ้อนนะคะ แต่ให้ชีเนียนเป็นคนขี่ จนแบตหมดค่ะ ชีเนียนยังต้องปั่นจักรยานพาจี้เหยียนซินไปถึงออฟฟิศอีก เอาให้สบายใจเลยนะคะ แหมหึงเขานะ พอถึงที่ทำงานพนักงานต่างพากันมองแล้วก็อื้ออึง ที่เห็นบอสนะคะ พาผู้หญิงมาด้วย ระหว่างนั้นซือฉีก็โทรหาชีเนียนค่ะ ยิ่งรู้ว่ามาช่วยงานที่บริษัทอีกแล้วก็ยิ่งโมโหใหญ่ โทรกระหน่ำมาที่บริษัทค่ะ ขอสายเจ้านายหน่อยสิ
ค่ะนี่ก็คือเรื่องย่อ อี พี ที่ เจ็ดถึงเก้า ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ช่วงปลายปีซีรีส์กระหน่ำมากเลย ตอนนี้ใครดูเรื่องอะไรกันอยู่บ้างคะ แนะนำกันเข้ามาได้ค่ะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ Merry Christmas นะคะ